น้องนำโชคเห็นพี่สำเร็จมา เลยดีใจใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆ แม่แม่พี่สำเร็จมาแล้ว น้องนำโชคมีเพื่อนเล่นแล้วแม่ น้องนำโชคมีเพื่อนเล่นแล้ว พี่สำเร็จมาแล้ว มีเพื่อนหยอกแล้ว ไม่รู้พี่ไปไหนกันหมด พี่สำเร็จเพิ่งกลับมา น้องสำเร็จไม่เหงาแล้ว มีเพื่อนเล่นแล้ว พี่สำเร็จเล่นเป็นเพื่อนน้องนำโชคหน่อย น้องนำโชคไม่มีเพื่อนเล่นพี่ น้องสำเร็จ สำเร็จเล่นเป็นเพื่อนน้องหน่อยลูก น้องนำโชคไม่มีเพื่อนเล่นลูก พี่สำเร็จบอก สำเร็จรำคาญนำโชคแม่มันชอบกัดขา นำนำสำเร็จก็เลยไม่อยากเล่นกับมัน มันดื้อ มันดื้อมากเลยแม่มันชอบกัด <laughs> น้อง น้อง น้องนำโชคชอบกัดขาพี่สำเร็จ พี่สำเร็จเลยรำคาญเลยไม่อยากเล่นด้วย น้องนำโชคบอก พี่สำเร็จเล่นเล่นกับน้องนำโชคหน่อย น้องนำโชคไม่มีเพื่อนเล่น พี่สำเร็จบอก เอามึงก็เล่นไปเลย พี่ พี่ไม่อยากเล่นด้วย พี่รำคาญแล้ว มึงชอบกัดขา น้องนำโชคชอบกัดขาพี่ <laughs> วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม น้องนำโชคกับน้องสำเร็จค่ะเพื่อนๆ พี่สำเร็จเพิ่งกลับมาค่ะ ไม่รู้ไปไหนมา น้องนำโชคเห็นพี่สำเร็จมาก็ดีใจเลยค่ะเพื่อนๆ พี่สำเร็จ พี่สำเร็จกับน้องนำโชค เขาไปไหนไม่ไกลไม่ได้นานค่ะเพื่อนๆ เขาชอบอยู่กับแม่ <laughs> สำเร็จก็จะเข้ามาหาแม่ <laughs> วันนี้ก็ให้เพื่อนๆชม เอาหยอกกับปลากระป๋องแล้วทีนี้ไม่มีพี่สำพี่สำเร็จไปเล่นด้วยเล่นกับปลากระป๋องแล้วทีนี้ เออ น้องน้องนำโชคชอบหยอกมากเลยค่ะเพื่อนๆ เอาเอาคาบอะไรไปหยอกเลยทีนี้ นั่นพี่แดงมาแล้วทีนี้พี่แดงมา พี่แดงมาอย่ากวนกันลูก อย่ากวนกัน เออ <laughs> พี่แดงก็เป็นหมาจรค่ะ เขาก็จะมาอาศัยนอนอยู่ที่นี่ค่ะ แต่ว่าเวลาเอาข้าวให้กินเขาก็ไม่สนใจกินหรอกค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้เขาไปกินที่ไหน <laughs> น้องเขาอาศัยมานอนเฉยๆค่ะ อ๋อ พี่สำเร็จก็เดินตามแม่อย่างเดียวเลย หืม นั่น นั่นนั่น นั่นน้องนำโชคมาแล้ว น้องนำโชคมาเล่นด้วย อืม มึงเล่นกับน้องไม่ต้องมาเล่นกับแม่ แม่มือไม่ว่าง แม่มือไม่ว่าง แม่ถือกล้องอยู่ <laughs> วันนี้ก็ให้เพื่อนๆชมน้องหมาค่ะเพื่อนๆ พอค่ำมาก็อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ เย็นแต่ หัววันเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ใส่เสื้อกันหนาวนะคะเพื่อนๆ ร่างกายจะได้อบอุ่น อ๋อ สำเร็จก็เดินตามแม่อย่างเดียว วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ